ค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พามาออกกำลังกายนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ เรามีลานออกกำลังกายด้วย นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วนะคะในในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีลานออกกำลังกายนะคะ ก็จะได้ บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราออกกำลังกายที่ สนามกีฬานะคะ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งแต่ลานออกกำลังกายตรงนี้ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ สามารถมาออกได้ช่วงเช้าก็มาก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ณชามาช่วงเย็นนะคะ จริงๆแล้วการออกกำลังกายนะคะ ณชาอยากบอกทุกคนว่าเราสามารถทำได้อยู่ในบ้านแล้วก็ทำได้ แต่ตอนนี้อ่าณชาตั้งใจไว้ว่าจะออกกำลังกายตามกฎที่ตั้งไว้ก็คือกฎ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงเราได้นะคะ ทำให้เราทำการออกกำลังกายเป็นนิสัยของเรานะคะ แล้วเมื่อวานนี้ณชาทั้งเดินสลับวิ่งนะคะ ก็ได้ตั้ง สี่ กิโลเลยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ทุกวันเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เราสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่างน้อยสิ่งที่ได้เลยบอกเลยว่าตั้งแต่ ออกกำลังกายต่อเนื่องมามากมายแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือสร้างวินัยนิสัยสมาธิแล้วก็ความอดทนสูง มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายและจิตใจเราแข็งแรงด้วย นะคะ แล้วก็ นะคะแต่มันก็ การออกกำลังกายเนี่ยก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ในการออกกำลังกายเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ เราต้องควบคุมอาหารไปด้วยนะคะ เราจะได้ผลมากๆเลย หุ่นเราจะเฟิร์ม เราจะหน้าเด็กนะคะ เขาเรียกว่าเราจะเป็น คนที่อายุเลย เลขสี่ แต่ว่าเหมือนเด็ก อายุ ยี่สิบ กว่ากันนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ก็ติดตามได้ทางคลิปนะคะ YouTube ช่องณชาออนไลน์นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ชวนให้ออกกำลังกายกับทุกคนนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ